Signature เค ที ซี Purchase หรือจะเป็นบัตรในเครือเดอะมอลล์ค่ะ Bangkok M ค่ะ
ค่ะ เออ มีไหม มาแล้วมาต่อคิวฝั่งนู้นได้นะคะย้ำนะคะ
มาฝั่งนี้เลยฝั่งดิฉันที่ดิฉันยกมือ
ต้องมา ค่ะต้องมาพร้อมกับ consult ค่ะแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะลูกค้าที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลใดๆเลยลูกค้าที่เคยลงทะเบียนแล้วนะคะต้องขออนุญาตสละสิทธิ์เนาะขออนุญาตให้กับลูกค้าที่ยังไม่เคยได้รางวัลใดๆแล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วอะค่ะลูกค้าอยู่ในร้านคลินิกอยู่แล้วเนาะจริงๆก็น่าจะได้ของรางวัลไปบ้างบางส่วนแล้วอันนี้ต้องขออนุญาตด้วยเราขออนุญาตแจกให้กับหลายๆท่านที่มาเดินช็อปนะคะเป็นลูกค้าใหม่นะคะเออมาต่อคิว
ค่ะ ค่ะ แจกไปแล้วหนึ่งรางวัลด้านล่างค่ะไม่สะดวกคืนค่ะ
ได้ค่ะยินดีด้วยค่ะอ่ะคุณท็อปพามาเลยค่ะมาแล้วหนึ่งรางวัลหนึ่งท่านผู้โชคดี
เชิญค่ะ
มาเลยค่ะ
ย้ำกติกาอีกหนึ่งรอบ box set นี้แจกให้สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยลงทะเบียนหรือรับของรางวัลกับเราเลยเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีบิลใบเสร็จซื้อของในเดอะมอลล์ครบ ห้าพัน บาทค่ะนะคะหรือนะคะมีบัตร Wisdom Beyond เอส
ค่ะ
ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature หรือจะเป็นบัตร เค ที ซี Purchase
ใช่ค่ะ
นะคะบัตรในเครือเดอะมอลล์ค่ะ Bangkok M
อ่ะ
นะคะ สามารถติดต่อทีมงานเรานะคะให้พามารับของรางวัลได้เลยค่ะ
ฮะ
มาเลยค่ะ
มีอะไรบ้างนะฮะ
Wisdom
จะจำได้ไหมอ่ะ
โทรหันมาทางนี้ Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี
เอส ซี บี Prime
อ่ะเมื่อไงพูด Wisdom S
Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime
Yes กรุงศรี Signature
กรุงศรี กรุงศรี Signature
เค ที ซี Purchase
เค ที ซี Purchase นะฮะใครมีอะไรก็ขึ้นมารับรางวัลได้เลย
อ่า
ใช่
อ่า
หรือถ้าไม่มีบัตรพูดด้วยหรือถ้าไม่มีบัตร
นะฮะ หรือถ้าอ๋อ listen อะไรนะ repeat เหรอ
หรือถ้าไม่มีบัตร
หรือถ้าไม่มีบัตร
มีใบเสร็จช้อปปิ้ง
มีใบเสร็จช้อปปิ้ง
ห้าพัน บาท
ห้าพัน เขาพี่นุ้ยพูดคนเดียวเขาก็รู้แล้ว
ห้าพัน บาทเออใบเสร็จอะไรก็ได้
อ่าหรือไม่มีบัตรเครดิตอะไรนะครับแค่มีใบเสร็จ ห้าพัน
ค่ะ
บาทขึ้นไปที่ช้อปปิ้งอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนี้ก็ขึ้นมารับได้เลย
yes
ใช่ค่ะเหมือน
อ่า
ง่ายมาก
เรามาสอนภาษาไทยคุณยูโรยังไงก็ไม่รู้นะ
มาแล้ว ใช่ ก็เห็นเขาอยากจะแบบว่าทวนกติกาเราก็จัดให้เป็นพยางค์เลย
อ่า ไม่เขาอยากแบบอยากช่วยเรียกลูกค้า
เมื่อกี้ น่ารักเสมอคุณยูโรนะคะคุณพิงพลอยด้วย
เขาน่ารัก ใช่ค่ะอ่ะ
อ่ะ
มาได้เลยนะคะเรียกทีมงานเจ้าที่ของเราให้พามารับของรางวัลได้เลยค่ะ
ค่ะลงด้านหน้าได้เลยจะได้ไม่ ค่ะโอเคระวังลื่น
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
ลงชื่อเล่นด้วยเนาะ
เชิญครับ
ลูกค้าที่รับรับ gift set box ไปแล้วรบกวนลงชื่อเล่นให้เจ้าหน้าที่เราด้วยนะคะไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะไม่มีการโทรตามค่ะไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปล้วงลับข้อมูลใดๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดพอมีเวลา
ค่ะ
ให้สักสอ สามนาทีไหมตรวจผิวหน้าให้เราหน่อยฮะ
มีอะไรบ้างนะฮะใน box set
มีเป็น
อ่ะ
กระบอกเก็บร้อนเย็น
ใช
อ๋อ่เราต้องมาโชว์อุ้ย
มีปาก มีปากกา
มีปากกา Limited Edition
แล้วก็มีสมุดโน้ต
สมุดโน้ตก็เป็น Limited Edition เหมือนกันค่ะ
อ่า
นะคะ
อยากได้ไหมแต่ว่าหน้ากล่องจะมีลายเซ็นของคุณทั้งคู่
โอ้ ว่า อ่า
มันไม่ limited พอคุณทั้งคู่ต้องได้ลายเซ็นนุ้ยยุ้ยลงไปหน้า
ทำไมคะ
ใช่
กล่อง
อ่าอะไรเซ็นพี่นุ้ยยุ้ย
อ้าวเหรอ
มันธรรมดาเกินไป
อ่ะ
อ๋อ
แล้ว
อ่าฮะก็จะมี
มันดีใช่ไหม
ฮะ
ดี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 
เขาเขาจะเอาไปทำอะไรลายเซ็นเรา
อ่ะไม่นุ้ยยุ้ยก็ได้ก็ลายเซ็นบอสกีบอสเจมก็ได้
อ๋
อ่า
หน้ากล่องแล้วให้เขาดีกว่าแล้วก็หยอกหยอก
อ นะ
เชิญครับ
เออ
เชิญเลยค่ะ
เรามีสิทธิ์อะไรจะไปเซ็นหน้ากล่อง
ก็ใช่ไง
รับด้านล่างอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ยินดีด้วยค่ะอาย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ
อุ้ย จ้า
ใครมีบิลใบเสร็จค่ะครบ ห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ
หน้าบัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime
ขอสลับไปทางด้านข้างเวทีนะคะฝั่งนู้นเลยค่ะ
กรุงศรีซิกเนเจอร์ เค ที ซี Precious
จ้า
อ่
เอามีไหม
บัตร
า
อ่ะอ๋อ ไม่มี
Bangkok M นะคะ
มีไหม
บัตร
มีฝั่งนี้ค่ะ เชิญได้เลยรับด้านล่างเหรอรับด้านบนเนาะอ่ะมาได้เลยค่ะ
อ่าเรียนเชิญเลยฮะเรียนเชิญขึ้นมารับรางวัลนะครับใน box set ของเราก็จะมีแก้วเก็บอุณหภูมินะฮะรวมไป
และ
ใช่
ถึง
ค่ะ
ปากกา Limited Edition จากยูเรนัสรวมไปถึง
ค่ะ
yeah
สมุดโน้ตด้วยนะฮะ
แย่ถูก
yeah
เชิญเชิญ
ต้
เซเลอร์
นะฮะ
อง
เป็น box set ใหญ่เลยค่ะนะคะ
ใช่แล้วพร้อมลายเซ็นทั้งคู่นะคะบริเวณด้านหน้ากล่องด้วย
และที่สำคัญได้ถ่ายรูปแบบ Exclusive
ใช่
มากๆนะคะ
ไปจุ๊บรูปได้อยากได้แบบรูปแบบว่ากล้องโตของเราเดี๋ยวเราจะลงรูปให้ใน Facebook ของยูเรนัสนะคะ
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เออ
พรุ่งนี้รอได้เลยค่ะ
ตอนนี้ทยอยกันมาได้ยังมีของรางวัลเหลืออีกประมาณสิบรางวัล
เอาเดี๋ยวสิบรางวัลนะฮะใครมี
อ่ะ
เอส ซี บี First เอส ซี บี Farm
เดี๋ยว
ค่ะ
ฟาพรามไม่ฟาร์ม ฟาร์มมาทั้งสวนเลยนะ
โทษที
ฟาร์มก็จะมีแกะ
เออ
เอสซี
มีแพะ
บี Farm นะฮะ
เขามุกไงมุกไม่งั้นจะไม่ขำ
อ่
นะ
นะตรงนี้ขำไปหนึ่ง
ครับ
า
จุด
แล้วก็กรุงศรีซิกเนเจอร์
Yeah
ค่ะ
เค ที ซี Purchase
เค ที ซี Purchase นะครับแล้วก็
ค่ะ
ใบ เสร็จ
Bangkok M
ไปเสร็จ
อ๋อ Bangkok M
Bangkok M Bangkok M
Bangkok M อ่า
อ๋อของกรุง
ของ The Mall
เดอะมอลล์เดอะมอลล์
อ๋อ Bangkok M นะฮะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ไปเสร็จ
ครับใครเดินอยู่ใช้ Bangkok M อยู่ก็ขึ้นมาได้เลย
คุณ
ใช่
อ่
ทำงานเยอะ
ค่ะ
า
มากวันนี้ไม่ให้คุณพิ้งค์พลอยพูดเลยเหรอคะ
ครับ
คือเป็นดิฉันยังไม่ได้ยินเสียงคุณพิ้งค์พลอยเลยค่ะ
อะไรฮะฟังเสียงสาวหน่อย
อ่ะไปไปเสร็จเท่าไหร่นะคะ
ใบเสร็จห้าพัน
เออ
ไม่เห็นเขาจำมาเยอะแล้วก็เลยอยากให้เขาพูดหนูเสริมอย่างเดียวพอสบายมาก
จ้า
อ่าเรายืนสวยๆพอเออแค่นั้นพอแค่นี้เราโอเคแล้ว
ครับ เอานะฮะของรางวัลเหลืออีกไม่เยอะนะครับผม
มาค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมีนะฮะง่ายๆเลยครับใบเสร็จนะครับช็อปที่เดอะมอลล์ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับก็มารับรางวัลได้เลยนะฮะเป็น box set
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าใช้กันได้นะครับปีใหม่แล้วฮะต้องมีแก้วเก็บอุณหภูมิครับ
Exclusive
ถูกต้องอ่
จ้า
ครับผม
าอ่ะรวมบิลใบเสร็จได้นะคะลูกค้าช้อปปิ้งซื้อของในเดอะมอลล์นะคะวันนี้ครบ ห้าพัน บาทนะคะแสดงบิลใบเสร็จให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้ ซื้อของมีหน้าบัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious หรือจะเป็น Bangkok M นะคะ มารับได้เลยค่ะ ติดต่อทีมงานเราได้เลยนะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
เอาละฮะ ข้างบนมีไหมครับ
มีไหมมีไหมมาเลยค่ะ
อ่าไม่มีใครก็ถ่ายกันเองก็ได้ฮะมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ รับมอบรับมอบกันเองใช่ไหมคะ เออ
อ่าเชิญค่ะระหว่างรอระหว่างรอ gift set เนี่ยค่ะที่ทุกท่านได้เห็นบนเวทีนะคะที่สองท่านนะคะอ่าเดี๋ยวจะเขาดาวแล้วนะมีอีกไหมใบเสร็จ ห้าพัน บาทค่ะช้อปปิ้งในร้านช็อปใดก็ได้ในเดอะมอลล์
ใช่ค่ะ
มารับได้เลย gift set นะคะไม่สะดวกขึ้นเวทีรับรับด้านล่างได้เล
ขอบคุณนะ
ย
โอเคหนูกลับบ้านละ
นี่เลย
รับมอบเอากลับบ้านเลยได้แล้วนะคะ
เออ
รับกันเองเลยแล้วกันนะ
อ่ะสิบท่านสุดท้ายค่ะ
มาค่ะ
ตอนนี้ใครมีค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเลย
มาเร็ว นานๆทีจะได้มาโคราช
ใช่แล้ว
ใช่ มาเลยค่ะด้าน
มีไหม
ขอเด็ก
ด้านบนลงมาได้นะคะ
สี่มาก
มีไหม Wisdom เอส
เรียนเชิญค่ะ
บี First เอส ซี บี Prime Beyond กรุงศรีนะคะ Signature เค ที ซี Purchase ค่ะ
มาเลยค่ะ
คุณ คุณพี่เสื้อดำมีไหมฮะ
มาแล้วค่ะ
คุณพี่เสื้อดำมี
เชิญเลยค่ะ ท่านนี้มาแล้วค่ะ
คุณคุณพี่อะฮะ
นับ รับด้านล่างได้นะคะน้องออยรับด้านล่างก็ได้ค่ะไม่สะดวกรับ
เอาคุณพี่มีแต่หัวใจ
คุณพี่ปากเบื่อแล้วเมื่อกี้
ด้านล่างเนาะ เชิญค่ะไปนั่งที่โต๊ะได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟของรางวัลให้ที่โต๊ะนะจ๊ะ
รับด้านล่างหนึ่งค่ะ
อ่ะไปจ้า
เย้ขอบคุณค่
แล้วก็ขึ้นหนึ่
อ่
ะ
งค่ะ
า
เชิญค่
มาแล้วค่ะ
มาเลยมาเลย
ะ
เชิญเลยฮะ
อาด่วนเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ มีบิลใบเสร็จ ห้าพัน บาทค่ะ หน้าบัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เคที
ค่ะ
ซี Precious
ค่ะ
หรือจะเป็นบัตรในเครือเดอะมอลล์ Bangkok M นะคะ
ค่ะ
สามารถติดต่อทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราได้ค่ะ เพื่อพามารับของรางวัลตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วต้องรีบเลย ด่วนค่ะ ด่วนถึงด่วนที่สุดค่ะ
แปด แปดรางวัลสุดท้ายจะขออนุญาตนับถอยหลังแล้วนะคะ
มาแล้วฝั่งคุณ
คุณนุ้ยค่ะจะปะเท
ค่ะ
มาเลยค่ะนะคะ
มาเร็วมาเร็ว
ข้างในก็จะมีเป็นกระบอกน้ำนะคะสมุดโน้ตและปากกาพร้อมลายเซ็นของทั้งคู่ด้วยทั้งคุณยูโรและคุณพิ้งค์พลอยด้านหน้ากล่องนะคะ
ใช่ค่ะ
แปดรางวัลนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขึ้นมารับอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเหลือเจ็ดท่านสุดท้ายค่ะใครมีใบเสร็จครบ
เจ็ด
ห้าพัน บาทโชว์เลยนะคะหรือไม่มีใบเสร็จนะคะหรือมีใบเสร็จไม่ถึงไม่ว่ากันมีบัตรค่ะ credit card ไม่ว่าจะเป็น Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond กรุงศรี Signature หรือ เค ที ซี Purchase เพิ่มให้อีกหนึ่งใบอีกหนึ่งบัตรก็คือ Bangkok M ค่ะ
ติดต่อทีมงานเจ้าที่ของเราได้เลยนะคะ
นับแล้วค่ะสิบค่ะ เก้าค่ะ
มีไหมคะ
consult รีบค่ะ นับแปดค่ะ
มีใช่ไหมคะคุณส้มเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ consult รีบเลยค่ะ นับแปดแล้วนะคะนับเจ็ดค่ะ
นับเจ็ดครับ
ตอนนี้รีบวิ่งซอยเท้าแล้วนะเพราะคุณนุ้ยนับเนี่ย
ใช่เนี่ยแหละเราต้องเราต้อง
อ่านะฮะเอส ซี บี First เอส ซี บี Prime นะครับกรุงศรี Signature
เอ้ย
แล้วก็ Precious
เอ้
เก่ง
ย
อะไร Precious ตัวนี้
เค ที ซี Precious
เค ที ซี
เค ทีซี
อ่า
Precious นะฮะ
แล้วก็แล้วก็อะไรนะแบงค์
แอค accent ดีมาก
แล้วก็ Bangkok M
เอ
แน่
อ่า
อ
นะฮะ
ถ้าถ้าไม่มีบัตรถ้าไม่มีบัตร
ถ้าไม่มีบัตรก็ใบเสร็จครับผมใบเสร็จ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะฮะเดินเข้ามาด้านด้านร้านได้เลยนะฮะ
โอ้โห พอแล้วค่ะอย่าพูดเยอะค่ะเดี๋ยวฉันตกงาน
เดี๋ยวตกงานค่ะคุณขาอีกหน่อยเขาจะไม่ใช้เราแล้ว
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เขาจะใช้ เอ็ม ซี เป็นเนี่ยเลยค่ะคุณยูโร
ตายแล้วต่อไปคุณยูโรต้องเป็นพิธีกรแน่เลยเนี่ยไม่ได้
ใช่
อ๋อ
แล้วคุณอย่าพูดเยอะค่ะ
ผมผมก็พอพูดได้อยู่นะครับบอส
ไอ
เอ้ย
้
หยอกหยอกหยอก
ขออนุญาต skip ผ่านไปเลยค่ะ skip ผ่านไปเลยค่ะนะคะ
จะไปไหน
ไม่ได้แล้วคุณคู่แข่งเราเลยนะคะคนนี้
เชิญค่ะด้านนี้อีกหนึ่งรางวัลอยู่นะเมื่อกี้นับเจ็ดเนาะนับเจ็ดแล้วมาแล้ว
ด้านล่างหนึ่งรางวัลค่ะคุณนุ้ย
อ่าครับเรียนเชิญฮะ
ด้านล่างหนึ่งค่ะ
ด้านล่างอีกหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นจะเหลือห้ารางวัลสุดท้าย นับห้าค่ะนับ
ห้าท่านสุดท้ายค่ะมาเลยค่ะด่วนเลยค่ะตอนนี้
นับสี่ค่ะ
เอาเร็ว
สี่ค่ะ นับสามค่ะ
ใบเสร็จ ห้าพัน บาทนะคะหน้าบัตรนะคะ Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious และบัตร Bangkok M ใครมี วิ่งมาเลยค่ะ
เร็วค่ะใบเสร็จ ห้าพัน บาทก็ได้นะคะรวมบินได้นะนับสามแล้วนับสอ
เร็ว
ง
นับสองฮะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วด่วนเลยค่ะ อยากแจกให้หม
ไม่มีของเล่นนะ
ด
อาจจะกำลังแบบช้อปปิ้งอยู่
ใช่
อาจจะแบบ
ตอนนี้มือสั่นแล้วนะกำลังจะจ่าย
ใช่ค่ะ
อ่า
ตังค์มือสั่น
ห้าพันแบบจะถึงแล้วแบบสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ให้
<laughs> เลย
อ่าให้
ไปเลย
ให้เลย
วิ่งมาเดี๋ยวนี้
อ่ามาเร็ววิ่งมาเดี๋ยวนี้แล้ว
ใช่วันคริสต์มาส
มีไหมเร็วไม่งั้น
แล้วจ้ะ
นี่ค่ะ
จะนับแล้วนะจะนับแล้วนะเร็ว
มีไหม
มีไหมครับนับสองแล้วนะฮะ นับสองประมาณ
ใครมีบ้างมาเร็ว
นับไม่มีแล้วเนาะ consult มีไหมคะเดี๋ยวคุณยุ้ยขอดูก่อนด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้ไม่มีละด้านซ้ายค่ะน้องยุ้ย
มาแล้วค่ะใช่ไหม
อ่ะเห็นไหม
อ่า
เย
ได้ไหม้
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ถามก่อนว่าใช่ไหม
ไม่ใช่
เห็นเดินมา
มีอีกไหมไม่มีปิดแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ปิดแล้วนะ consult พี่นุ้ยปิดแล้วนะ
ไปเลยค่ะด้านล่างค่ะแจกด้านล่างไปเลยค่ะด้านล่าง
อ่
โอเค
เลยอ่ะ
า
ยินดีด้วยกับทุกรางวั
ปิดเล ย
เย
ล้ มา
โอ้โห
ร่วมพูดคุยกันดีกว่าคลึกครื้นกันไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ อยากมีอะไรอยากจะบอกเลยไหมคะ <laughs> เรื่องของการดูแลหุ่นรูปร่างเราเข้ากันแบบ
เออ
ครับก็
นี้เลยเชื่อว่าหลายๆท่านที่มาดูตรงเนี้ยเขาเจอกันแบบว่าหลายอีเวนต์แล้วแหละ
ใช่
เขาคุ้นเคยแทบจะแนบชิดแทบจะแบบว่าเจอคุณทุกอีเวนต์
แต่ว่า นะ เออ
ครับ
ในทุกที่ทุกจังหวัดทุกสาขาที่มียูเรนัสคลินิกต้องบอกว่าคุณไปมาทุกที่แล้ว
ครับผม
เอาง่ายๆเลยค่ะอะไรคุณคุณทำ
ตกใจหมด
จับกล้ามเขาขอขออภัยขอขอ
อะไรคุณยูโร
เอฟ ซี ยูโรด้วยนะคะพี่พิงแอบหนีดูกล้ามนิดนึง มีอยู่นะ
เออ ทำไมหรอ
มีนะ
แน่นไหมคุณนุ้ยแน่นหรอ
แน่นนะ แน่น
นี่
ทำไมอ่ะ
เล็กน้อยเล็กน้อยเล่นบ้างครับผมก็
เล็กน้อยช่วงนี้เล่นอะไรบ้างออกกำลังกงออกกำลังกายดูแลหุ่นยังไงบ้าง
อ๋อช่วงนี้นะครับผมก็จะออกไปทาง เอส ซี บี First เอสซี
เดี๋ยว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 
บี Prime
ไปแล้ว
แหม
ไปแล้ว
ว่าแล้วต้องรอปล่อยมุกแน่ๆเลย
เขาเขาคิดอยู่เขาคิดอยู่
อ๋อ
รอเวลานี้ไปแล้วเมื่อกี้ผ่านไปแล้วใช่
ครับ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วครับผม
เอาก็ออกกำลังกายครับก็มีอ่า
อ่า มีหน้ากล้ามคุณสี่เหลี่ยมๆเหมือนบัตรเลย เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime อ๋อไม่ใช่
ฝั่งนี้ เอส ซี บี First
อะยังยังยังไม่หมด อะแชร์การดูแลตัวเองบ้างตอนนี้ออกกำลังกายหรือว่าแบบดูแลหุ่นอะไรยังไง
เออ
ครับก็ออกกำลังกายครับออกกำลังกายก็ช่วงว่างก็จะไปเล่นฟิตเนสครับผมก็มีออกไปลงไปเตะบอลบ้างครับ
อืม
ใช่
ชอบเตะบอลชอบเล่นฟิตเนสแล้วพวกอาหารการกินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทานอาหารต้อง clean ไหมหรือว่า
เอ่อไม่ไม่ไม่
จำกัดพวกแคลอรี่ไหมเอ่ย
ไม่ไม่เราไม่ได้ไม่ได้เน้นขนาดนั้นครับใช่เราก็กินปกติทั่วไปแหละแต่ว่าเราก็ไปออกกำลังกายออกเอา
ขนาดนั้น อืม
ครับใช่
อันนี้คือฝั่งหนุ่มฝั่งคุณผู้หญิงคือเรา
ฝั่งสาวสวยบ้าง
เราเห็นเอวเขาแล้วเรา
เราไม่กล้าถามเราไม่กล้าถามอะไรเลยว่าแบบเอ๊ะดูแลตัวเองยังไงเขารู้สึกอายที่เวลาแบบเอ๊ะคุณพิงพลอยจะตอบว่าอะไรแล้วนะ
เรามาดูเอวเราเราก็เลย หุ่นดีมากอ่ะ
ไม่เราบางทีคนตัวเล็กบางทีก็มีปัญหา
ยังไงคะ
คือบางทีอ่ะอาจจะแบบเอ้ยตัวเล็กอาจจะแบบไม่ได้มีไขมันส่วนเกินอะไรหรือเปล่าแต่
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันมี
แอบใช่ไหมแอบแอบอยู่
เอา ใช่ใช่ค่ะแอบอยู่บางทีก็แบบว่าอาจจะมีแบบพุงหมาน้อยบ้างใช่ค่ะ
นิดหน่อย
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กมันก็ไม่รู้มันจะไปออกตรงไหนเราก็เป็นคนชอบทานอยู่เหมือนกันมันก็จะไปออกตรงส่วนนี้
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญเลยผู้หญิงบางทีไม่ได้ออกกำลังกายมากเงี้ยก็จะเป็นแบบเซลลูไล
เซลลูเหรอ
ท์ใช
อ๋อ
โอ้ยเหรอ่ อืมที่พูด
แต่คิดว่าเขาอาจจะมีนิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ อืม
เพราะว่ามีตัวช่วยดี
เออ ใช่
ถ้าพูดมาอย่างนี้
นั่นก็คือชื่อ
อาร์ ดี
อ่ะ
ไม่ตอบ
อ่ะอยู่นั่นไง
ใช่ใช่
อ่ะมาครับ
อ่ะดี
เขาตอบถูกแล้ว
ขอโทษที กำลังคิดมุกอยู่
อ๋อเหรอนี่ไงว่าเดี๋ยวคิดมุกกัน
ลอยมัวแต่ลอยไปคิดมุกอยู่
เออ
อาดีที่คุณพิงพลอยบอก
อาดีแล้ว
หนูคิดว่าหนู
นี่แหละตัวนี้เลย
หนูคิดว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถามหนูหรือเปล่าล่ะ
เอออาดีถูกแล
อ่าอาดีถูก้แล้ว
วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทั้งสองท่านค่ะนะคะซ้ายขวาให้ไปดูนิดนึงนี่เลยค่ะเป็นโปรแกรมสลายไขมันสะสมเนาะอย่างที่บอกค่ะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยก็คือช่วยลดการบวมน้ำได้บางท่านบอกว่าทานรสจัด
อาดี นี่ไง ครับผม
อืม
ทานรสจัดไหม
ทานครับ
ชอบเนาะกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินเค็มอะไรอย่างเงี้ยหน้าบวมออกกล้องก็บวม
ชอบครับชอบ ครับผม ฮะ
อืม
ผู้กำกับบ่นอีก
ค่ะ
ครับ
ทำยังไงไปกินน้ำเยอะๆเลย ให้มันขับน้ำออกถูกไหมนะ
อ่า
อ่า
คะเพราะอาหารรสจัดทำให้ตัวเราบวมหน้าเราบวมเนาะนะคะตัว
ค่ะ
ครับ
นี้ก็ช่วยลดการบวมน้ำได้ช่วยกระชับสัดส่วนได้แล้วก็ลดปัญหาเซลลูไลท์อย่างที่คุณผู้หญิงอาจจะกังวลรวมถึงคุณพี่ก็อาจจะกังวลเล็กๆน้อยๆมีนิดหน่อย
เนาะ
ใช่ค่ะ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้
บางจุดอะไรประมาณนี้นะคะเซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงส่วนมากมีอยู่แล้วแหละนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เซลลูไลท์ตัวนี้ อาร์ ดี ก็จะช่วยเรื่องของการสลายพวกเซลลูไลท์หรือสลายไขมันส่วนเกินต่างๆนะคะพร้อมทำให้หุ่นของเราเนี่ย
ค่ะ
firm กระชับด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้มีในนี้แต่อยากจะบอกว่ามันดีมากคือเวลาคนที่เราอ้วนมากๆอ่ะมันจะมีรอยแตกลายใช่ไหมคะ
ว่า อะไร อืม อ่า
ตัวนี้มันรสมากตรงที่ว่าคลื่นพลังงานเนี่ยเขาจะไปกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปช่วยทำให้เกิดการสร้างแล้วก็จะไปทำให้รอยแตกลายค่อยๆจางหายไป
อื
อ่า
ม
เลิศมาก อาร์ ดี ตัวนี้
ใช่แล้วนอนแค่สามสิบนาทีเองนะก็ช่วยลดกระชับสัดส่วนได้อย่างบางคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องเอวใหญ่พุงหมาน้อย
ครับ
อืม
นะคะหรือมีปัญหาเรื่องอ่ะอย่างคุณผู้ชาย
มีปัญหาเรื่อง
เอวด้านหลัง
อ่า
เออนะคะอ่ะเขาอาจจะมีซิกแพคบ้างเบาๆแต่บางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นด้านหน้ามันไปบวมด้านหลัง
ครับ
ไปอยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ด้านข้างไปอยู่ด้านข้างก็ทำอย่างไร
ฮะ
ก็ต้องมานอนนี้
ก็ต้องมานอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปเสร็จ
อ่า
ห้าพัน บาทนะฮะ
มาไม่ใช่ เครื่องนี้ไม่แพงขนาด ห้าพัน
ไม่ถึง ห้าพัน
ไม่ถึงห้าพัน
อ่ะไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับผมก็เครื่องตัวนี้นะฮะก็แนะนำทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
อาร์ ดี เป็นการสลายไขมัน
อืม
นอนแค่แป๊บเดียวเองครึ่งชั่วโมงนะฮะมันก็
อืม
ออกมาก็จะเห็นผลเห็นผลเลยนะ
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก
พัดเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกว่าเออมันเล็กลง
อ่า
หมายถึงพุงนะ
พุง
ครับ
ทำตรงไหนเล็กตรงนั้น
ใช่
ครับใช่
มันต้องทำเฉพาะตรงจุดที่มีไขมัน
ครับ
อ่ะ คุณอยากทำตรงไหน
ถูกไหม
ใช่
คะคุณยูโร
อะไรนะฮะ
คุณอยากทำจุดไหนของร่างกายคุณคะอ่า
จุดไหน จุดไหนคะตอบค่ะ
มีจุดไหนที่คุณอยากทำคะ
ตอบค่ะ
พูดได้
ฮะ
อ้าวคุณ
เอ้า
ครับอยากให้มันเล็กลง
เอา
คือดิฉันไม่รู้ว่าคุณอยากจะให้จุดไหนเล็กไงคะ
ครับ ครับ
เออ
คือดิฉันของคุณ
หน้าท้องหน้าท้องครับ
หน้าท้อง
อ๋อนะ
หน้าท้องครับ
คุณดูหัวด้วย หัวแวกคุ้มหัวแวกคุ้มของเรามันใหญ่ขนาดนั้น
ครับ
เออ จุดนั้นมันอาจจะเล็กเกินไปก็คือหัวเข่า
อันนั้นมันของคนอื่น
ทำไม่ได้
ที่คุณเห็นมันเล็กอะของคนอื่น
ฮะ อ๋อเล็กของคนอื่นของก็คือของคุณใหญ่
ใช่ ครับ
ก็คือบริเวณตรงไหนนะ
หน้าท้อง
หน้าท้องอ่า
หน้าท้องครับกินเยอะไงเราเรากินไม่เลือก
อ่ะกินไม่เลือกเลยเหรอ อะไรบ้างล่ะ
ไม่ใช่
เช็ควันนี้เราจะรู้เรื่องไหมคะคุณพลอย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หมายถึงชอบรับประทาน
ไม่อาหารน่ะเราเราไม่ได้เลือกกินผักเลือกกินอะไรที่เป็นประโยชน์ขนาดนั้นอ่า
เออ enjoy eating เออ
enjoy eating ครับ ขอโทษนะ
ช่วย
นี่หนูมันนี่หนูชอบนะคะเพราะว่าปกติอ่ะจะไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยโดนลุมเพราะว่าเพราะว่าเขาจะแบบว่า
ทำไมคะ
เขาจะใส่อย่างเดียว
สู้สู้หนูหนูไม่ค่อยสู้เท่าไหร่หนูจะ
อ๋อสู้
อ่ะ
แบบให้เขานี่ไปแต่วันนี้หนูชอบมากมีมีสองคนมาแบบ
ใช่ จริงประกบเลย
ชอบให้เขาโดนลุมใช่ไหมคะ
ใช่นานๆที
อ๋อนานๆจะได้แบบ
อ่า
เออ
เห็นเขาโดนแกล้งเพราะปกติเนี่ยเราโดนแต่เขาแกล้งใช่ไหมคะ
ไม่
ใช่
มันไม่พอมันไม่พอ
อ่าอ่ะ
เออ
ครับไป ต่อ อาร์ ดีนะครับ
อ่ะอ่ะไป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 สรุปว่าเอาเป็นว่าเครื่องนี้เนาะ
ครับ ครับ
ใครสนใจอยากจะลดกระชับสัดส่วนแล้วก็ทั้งหมดเลยนะคะเซลลูไลท์ก็ได้อย่างที่น้องยุ้ยบอก
อ่า
ใช่ค่ะ
เอ่อลดพวกรอยแตกต่างได้ด้วย
อ่ารอยแตกต่าง
ใช่เลย
เออนะคะก็มานอนทำใครที่กลัวเข็มก็อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเข็มเลยเพราะไม่มีเข็มเลย
ไม่เจ็บด้วย
มีไม่เจ็บด้วยแล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณยูโรบอกนะคะอ่ะ
ครับผมถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
กลับไปตรงกลางเลยนะคะก็เรามาพูดคุย
เชิญนั่ง
ค่ะ
เรื่องของการดูแลผิวด้วยนะคะต้องแน่นอนว่าเห็นสองท่านมา
ค่ะ
อืม
อีเวนต์ของเรามาน่าจะสองสามปีแล้ว
ครับ
มีการพัฒนาก็คือทั้งสวยขึ้นและก็หล่อขึ้นคือจริงๆสวยอยู่แล้วหล่ออยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่มีการพัฒนาใช่ไหมจ๊ะ เอฟ ซี
อ่
ใช่
ใช่หล่อขึ้นปะ
า
หล่อมากห้ามบอกว่าหล่อขึ้นบอกว่าหล่อมาก
ครับ
หล่อเหมือนเดิมเลย
ขอบคุณมากครับ
ฮะอ้าวเขาบอกเหมือนเดิมอ่ะทำไงดีเขาบอก
ฮะ
อย่างนี้ไม่ได้ต้องบอกหล่อขึ้นมาก
เหมือนเดิม ใช
อ่
เลยเ
่
า
ออ
และด้านนู้นสวยขึ้นมากเลยไหมคะ
มันก็จริง
มากเออ
มาก อันนี้ confirm
ครับผม
มันก็จริงเนาะ
แล้วว่าสวยม
ใช่
อ่ะดูแลยังไงบ้างคะมีเคล็ดไม่ลับเทคนิคอะไรใดๆไหมคะ
าก อ่ะ แชร์กันดูแลสุขภาพผิวหน้ากันสักนิดหนึ่ง
อ่ะให้คุณพิงพลอย
ก็ถ้าขอเริ่มเป็นเรื่องกินก่อนแล้วกันเนาะก็จะเป็นแบบเป็นง่ายๆเลยก็คือทานอาหารรสจัดน้อยลงอะไรอย่าง
อ่ะได้ค่ะ
อืม
นี้หนูว่าคิดว่าช่วยได้กับการดื่มน้ำแต่ว่าบางทีเราเจอไฟเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะสปอตไลท์ไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหรือว่ามีมาอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบคิดว่าทาครีมอย่างเดียวมันพอ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่พอค่ะคือมันคงได้ประมาณนึงแหละแต่ว่าการที่เราแต่งหน้าทุกวันใช้หน้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าประสิทธิภาพมันคงไม่ได้แบบเข้าถึงผิวใต้ผิวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็จะแบบมาทำทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ลึกไปถึงผิวเราเลย
ใช้ตัวช่วยจากอาจจะแบบวิทาครีมเดิมๆอาจจะแบบรู้สึกว่าประสิทธิภาพมันอาจจะช้าเพราะเราเราต้องใช้แบบบางทีต้องใช้ผิวหน้าแบบเร่งด่วนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบเอ่อได้มาทำหัตถการอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็จะแบบเน้นรวดเร็ว
อืมเป็นทรีทเมนต์แทนอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณยูโรล่ะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
ดูแลสุขภาพผิวหน้ายังไงคะให้ผิว
ผิวหน้าไงคุณดูหล่อขึ้นอ่ะ
ให้แบบ เออใช่เพราะผิวหน้าคุณเรียบเนียน
ผิวคุณแบบ
จริงปะ
เนียนขึ้นจริง
จริง คุณคุณคิดว่าหน้าตาดิฉันสองคนดูเป็นคนโกหกเหรอคะ
อ้าว คิดว่าเราจะโกหกเหรอ
ใช่
อ้าว
หลอกเรียบร้อย
<laughs> แล้วก็ดูแลตัวเองก็
เออ
ครับอย่างบอกที่บอกว่าทาครีมทาครีมบำรุงหน้านะฮะต่างๆนะครับรวมไปถึงการเรื่องของการทานด้วยแต่ว่าคนอื่นนะแต่ผมมาทาน อย่างที่บอกไปว่าเรา enjoy eating อ่าแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยก็คือมา
ทานง่ายมาก ค่ะ ถูเซลล์
อ่าคูเซลใช่มาคูเซลก็เป็นการเขาเรียกว่าเอาความเย็นเนี่ยใส่เข้าไปในหน้ารูขุมขนมันพูดกันแบบบ้านๆง่ายๆแล้วกันรูขุมขนมันจะกระชับ
เอ๊ะ ค่ะ
อ่
ขึ้น
อ่า
อ่า
า
มันจะเพิ่มความกระจ่างใส
โอ้โห
อีกทีอีกที
อ่า มันจะเพิ่มความกระจ่างใส
เนี่ย
ชอบ
ครับ
ค่ะ
ฮะก็เลยเป็นอันนี้
ชอบอะไรที่มันผลักเข้าไปลึกๆถูกไหม
แบบนี้เลย
ถูกใช่
ปุ๊บเข้าไป
มันมันมันจะผ่าเข้าไปถึงโอ้ลึกมาก
ลึก
ถ้าเราทาครีมเนี่ยมันอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
เออ
อ่าตัวนี้ไปมันจะมี